สวัสดีครับวันนี้เอกบูรพานะครับมีเหรียญดีนะครับหลักร้อยมาแนะนำให้ได้รู้จักกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับโดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับออกวัดบางกุ้งนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีรูปทรงนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ เนื้อโลหะที่จัดสร้างนะครับก็เป็นเนื้อฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็มีสภาพหย่อนสวยนะครับเนื่องจาก เนื้อโลหะนะครับสัมผัสอากาศแล้วก็เจอฝุ่นนะครับก็เลยทำให้ความสวยงามของเหรียญด้านหน้านะครับ ลดน้อยถอยลงไปนะครับก็เกิดการหมองคล้ำนะครับซึ่งด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองฝาบาทแบบนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มี การปลุกเสกนะครับโดยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับมาร่วมปลุกเสกในวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญวัตถุมงคลนะครับก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับด้านบนก็จะเป็นอักขระภาษาจีนนะครับ นี่นะครับตัวเหรียญด้านหน้านะครับ เขียนว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแล้วก็จะมีการต่อโค้ดเอาไว้นะครับที่ด้านหน้าเหรียญตรงนี้นะครับมุมนี้เลยนะครับ จะมีการต่อโค้ดเอาไว้นะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าที่ระลึกบูรณะวิหารนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเผด็จศึกค่ายบางกุ้งนะครับ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นอักขระยันต์นะครับเหมือนคล้ายๆภาษาจีนนะครับปนๆกันนะครับ อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อ่านี่นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญดีที่น่าบูชาราคาหลักร้อยต้นๆนะครับราคาการเช่าหาไม่แพงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับสภาพหย่อนสวยแบบนี้นะครับก็เล่นกันยังไม่เกินสามร้อยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับสามารถเช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเป็น มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับใครที่ชื่นชอบแล้วก็ศรัทธานะครับในสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีพิธีปลุกเสกที่เข้มขลังนะครับรวมถึงเจตนาการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับสำหรับ วัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ ลองเช่าหาบูชากันได้นะครับหรือท่านใดสนใจนะครับในเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินเหรียญนี้นะครับสภาพหย่อนสวยแบบนี้นะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับทักมาครับแบ่งปันกันได้นะครับหลักร้อยต้นๆนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวให้รับชมความสวยงามนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับในเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะหมองคล้ำนะครับผิวเกิดจากสัมผัสฝุ่นนะครับ อ่าแต่ก็ถือว่ายังไม่ชำรุดนะครับจมูกก็ยังโด่งอยู่นะครับ นี่นะครับไม่ได้บุบสลายแต่อย่างใดนะครับถือว่า ยัง คงสภาพความเดิมได้อยู่นะครับเพียงแค่ผิวไม่ค่อยสวยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะพบว่าเป็นคราบต่างๆนะครับของเนื้อโลหะนะครับ หูเหรียญนะครับเจาะปิ้นๆนะครับแบบนี้นะครับ ตัวยันอักษรคมชัดลึกนะครับ แบบนี้นะครับเป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับ ก็ได้มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็สามารถใช้บูชากันได้นะครับ อ่านี่นะครับ ใครชื่นชอบใครสนใจนะครับ แบ่งปันเหรียญนี้ก็ทักมาได้นะครับ วันนี้เอกบูรพาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ